ลูกไหนจริงๆด้วย แต่มันยังไม่โตอ่ะมันยังกินไม่ได้มันเปรี้ยว เดี๋ยวให้ไปดูตรงที่ดกๆก่อน แต่มันก็ยังกินไม่ได้นะ ยังไม่ถึง ฤดูเก็บเกี่ยวของมันยังไม่ถึงฤดูกาลของมัน แค่มี ลูก เราเป็นคน ดูแล ไม่ให้แมลงนี่มันลูกอะไรกันแน่เนี่ย นี่ไงลูกแดงแดง นี่ไงแดงเชียว ลูกโอ้ยลูกทูลูกพีช น่าจะเป็นลูกพีชนะ แดงมากเลย แดงน่ากินเลยดูสิ ดู ดูความสวยงามของเขา อืมเดี๋ยวจะให้ไปดู อืมดกน่าดูเลยตรงนี้ ตรงนี้ดกมาก สวย ดกมาก อันนี้ถ้าสุกแล้วน่าจะหวานมากเลยอ่ะ ดูสิ แดงเชียว เราให้สารเคมี แบบ ไม่ใช่สารเคมีบ้านเรานะ เป็นสารเคมี ปลอดสารพิษ ในคนน่ะ สวยมากเลยดูสีแดงเชียว อุ้ย เมื่อไหร่จะกินได้เนาะ จะกินสักลูกเหอะ ไม่ขอกินเยอะหรอกเดี๋ยวมันจะอิ่ม เอามาดูต้นอะไรอีกอย่างเนี่ย ต้นนี้คือต้นอะไร อืม ไอ้ต้นเราไอ้ลูกคนนี้เรากินเมื่อวานเชียว อืม ถ้าบ้านเรามันเรียกลูกไหนหรือลูกอะไร เราก็ไม่รู้จัก ผลไม้ที่นี่เท่าไหร่ แต่ไม่ใช่แอปเปิลแน่นอน สวยมากเลยอ่ะ สวย แต่ไม่ใช่แอปเปิลนะ ลูกมันมีขนๆน่ะ แต่สุกแล้วน่าจะหวานน่ะ ดูสิ อีกสองเดือนน่าจะได้กินน่ะ โอเค ให้ดูแค่นี้นะ ดูใต้ต้นสิ เป็นระยะเลย ถ้าเห็นจริงๆแล้วอยู่ที่มันจริงๆแล้วก็ไม่อยากกินเนี่ย แค่นี้นะ เพื่อนๆ ดูเป็นฝันตา ใครที่มาอยู่ออสเตรเลีย ก็ต้องเจอผลไม้แบบนี้แหละ เป็นส่วนใหญ่ ส่วนมากจะมีลูกพรุน ลูกพลับ ลูกพีช อะไรเขานี่แหละ แอปเปิลเล็ก แต่ผลไม้บ้านเขาจะหวานมาก อืม ดูต้นนี้สิ หวงเชียว ไปอยู่ห้องสูงเชียว โอเคค่ะ แค่นี้แหละ พี่น้อง ให้มาดู สวน เอ๊ะ มันลูกอะไรกันแน่เนาะ ลูกอะไรกันแน่ ลูกพีชเหรอ ลูกแอปเปิลเหรอ แอปเปิลเล็ก อืม ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันใช่หรือเปล่า มันยัง มันยังไม่โตเต็มที่อ่ะ โอ้ ลูก ลูกพาบ ลูกพรุนอะไรเขาก็ไม่รู้ เยอะแยะหมด มันยังโตเต็ม มันยังโตไม่เต็มที่มันเลยไม่รู้ว่า ลูกอะไรกันแน่ อืม ป่ะ เดี๋ยวให้ไปดู ลูกเชอรี่กัน นี่น่า น่าจะเป็นเชอรี่ แต่มัน ตรงนี้มันไม่ค่อยดกเท่าไหร่ ต้องไปที่ดกๆ ถึงจะสวย ขี้เกียจเดินไป ขับมอเตอร์ไซค์หา ดูสิ แดงแดง น่ากินเชียว แต่กินไม่ได้ มาฉีด สารไล่แมลงเมื่อกี้เนี้ย ไม่กล้ากิน นี่ไงมอไซค์ ฉีดสารเคมี